ครับผม Facebook ปนายคงอยู่นะครับ เดี่ยวเชียงใหม่รถมือ 8 นะครับ 0891818808 วันนี้มี Mitsubishi Aero Body นะครับ ปี 2537 นำเสนอ 1 คันนะครับ เบอร์โทรติดต่อผมเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ มาเรามาเริ่มจาก ภายในนะครับ แผงประตูภายใน สวยอยู่นะครับ จอสวยนะครับ พวงมาลัยดีนะครับผม คอนโซลสวยนะครับ เบาะภายในยังสวยนะครับ ไม่ขาดนะครับผม เบาะแคป มีครบเลยนะครับ มาดูบังแดด มีครบนะครับทั้งสองฝั่ง เลขไมล์นะครับ 395,000 โลนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็น นาฬิกาใช้ได้นะครับ เรามาดูรอบๆตัวรถกันครับผม สีสันรอบๆตัวรถนะครับ 85% นะครับ ล้อแม็ก ยางพอได้นะครับ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ ภาษีก็68นะครับผม กันยา68นะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ 0891818808 นะครับ สีสันรอบคันก็แดงสดๆอย่างนี้เลยครับ ฉ่ำๆนะครับ ด้านซ้ายนะครับ นะครับสวยๆนะครับสะอาดๆ นะครับ บังฝุ่นมีครบ4ล้อนะครับ ไฟติดครบทุกดวง ช่วงล่างดีคัสซีงามนะครับแม็กไรเดอร์มีครบนะครับ อยู่ในสภาพที่ 85% แล้วนะครับมิตซูบิชิ คันนี้นะครับ เครื่องนุ่มๆนะครับช่วงล่างดีนะครับ มาเรามาดูหัวเครื่องกันนะครับ ฟิล์มก็ติดใหม่ให้แล้วนะครับ หัวเครื่อง นะครับ ผ้ากันร้อนยังอยู่นะครับ ครอบตะเข็บสวยนะครับผม พวงมาลัย power นะครับ กลางหน้าสวยๆนะครับ บวมน้ำ ไม่ดันนะครับ เครื่องไม่บ้วนไม่อาย นะครับ เครื่องวนดีนะครับ นะครับ บวมน้ำก็หมุนวนดีนะครับไม่ดันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0891818808 นะครับเดี่ยวเชียงใหม่รถมือ8นะครับหรือ Facebook ปนัยคงอยู่นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะครับ รถอยู่ที่ตำบลหนองแยงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่หรือหมู่บ้านวรรณชัยนะครับผมขายจริงส่งจริงเครดิตชัดเจนนะครับซื้อกับผมได้รถแน่นอนนะครับผม ราคาคันนี้นะครับ 78,000 บาทนะครับผม 78,000 บาทนะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ซื้อรถได้รถนะครับราคาไม่แพงนะครับ ดีกว่าซื้อรถไปได้รูปภาพนะครับผมภายในก็ยังสะอาดสวยใสดีอยู่นะครับ รถใช้งานได้เลยนะครับผม นะครับรอบดีมาไว นะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 0891818808 ขอบคุณครับ